คุณผู้ชมคะดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ในขณะนี้ค่อนข้างผันผวนและตกลงมาแรงค่ะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าสำนักงานกลต.เองนั้นต้องมีการประชุมเพื่อหารือติดตามสถานการณ์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีการประชุมเกิดขึ้นค่ะแล้วเราก็จะมาติดตามรายละเอียดที่ประชุมกันนะคะว่าได้ผลสรุปอย่างไรบ้างค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะเราก็อยู่กับคุณวรพลโสขติยานุรักษ์ค่ะเลขาธิการกลต.ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเลขาคะวันนี้การประชุมที่เราได้มีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องตลาดหลักทรัพย์ที่ตอนนี้เองดัชนีหุ้นน่ะมันตกลงเรามีข้อสรุปอะไรหรือว่าต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ข้อแรกที่เราอยากจะเรียนให้ท่านทราบก็คือว่า
ค่ะ
ประเมินภาวะการตลาดในระยะ สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น
อืม
เป็นไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าเป็นเรื่องการขายของต่างประเทศ
อืม
เพื่อที่จะปรับ portfolio ตัวเองในการลงทุน
อืมค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกับ หลายหลายประเทศทั่วโลกนะครับซึ่งเนื่องจากอาจจะถูกกระตุ้นมาจากข่าวสารว่ารัฐบาลอเมริกาจะลด
ตลาดอื่น ค่ะ
หรือหยุดคิว
คิวอีลงอืมค่ะ
อี ลง ในระยะเวลาข้างหน้านี้ทุกคนก็คิดว่าจะกลับไปลงทุนในประเทศอเมริกาเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการปรับ
อืม
portfolio ของเขาเป็นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองเราก็มาดูว่าสถานการณ์ของการปรับพอร์ตเหล่านี้จะคลี่คลายไปทางใดอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เริ่มมีทิศทางชะลอลง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็พบว่า จำนวนที่เขาขายไปนั้นก็ขายไปมากพอแล้ว
ค่ะ
มากทีเดียวแล้วครับ ก็ถือว่าเงินที่เข้ามาระยะสั้นๆเนี่ย
อืม
ได้ขายออกไปพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าตอนนี้ก็เริ่มน่าชะลอลงไป เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆก็อาจจะขายมากกว่านี้ก็ได้เพราะยังไม่ได้ขายอีกเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ของเราเนี่ยขายไปเยอะแล้วงั้นเราก็รับได้ขนาดนี้นะครับประการที่สามที่เราพิจารณาก็คือว่าแล้วเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ อืม
เราก็พบว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจของเราเนี่ยยังแข็งแกร่งมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับตัวอย่างเช่นเรามีหนี้สาธารณะที่น้อยหนี้สาธารณะเราก็น้อยนะครับเปรียบเทียบประเทศอื่นๆ
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับประการที่สอง ตัวเลขเกี่ยวกับเงินทุนทั้งหลายเราก็ยังดีเช่นทุนสำรองเราก็ดี
อืมค่ะ
นะครับ รวมทั้งหนี้สาธารณะที่เป็นต่างประเทศเราก็ไม่ค่อยมากนะครับ โดยรวมๆเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง
ค่ะแต่ว่าเศรษฐกิจเราที่แข็งแกร่งตรงนี้เองหลายหน่วยงานเนี่ยเขาปรับ
นะครับ
จี ดี พี ลงตรงนี้มันสะท้อนได้ไหมคะ
ก็ จี ดี พี ลงเนี่ยไม่ใช่อื่นใดมาจากเปรียบเทียบ จี ดี พี ปีที่แล้วเนี่ยเราเปรียบเทียบอาจจะเกิดความเข้าใจผิดในตัวเลขได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะปรับตัวดีขึ้นต่อไปจากนี้เมื่อเศรษฐกิจมันเข้าที่ขึ้นนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาดูในแง่ของบริษัทจดทะเบียนของเราในตลาดทรัพย์เนี่ยผลดำเนินงานก็ดีมาก
กำไร ค่ะ
มีกำไรต่อเนื่องและเติบโตด้วยนะครับเติบโตมากในช่วงใจไตรมาสหนึ่ง สอง สามเนี่ยไตรมาสหนึ่ง
ค่ะ
สอง และสามบางส่วนเนี่ยก็ดีชัดเจนนะครับประการที่สำคัญมากก็คือว่ามีหนี้ต่อทุนเนี่ยต่ำ
อืม อืม
เพียงแค่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เองนะครับซึ่งถือว่าต่ำมากและมีทุนสำรองค่อนข้างเยอะสภาพคล่องดีนั้นบริษัทของเราก็ทำกำไรได้ดีมีความมั่นคงและที่สำคัญนั้นราคาหุ้นเนี่ยก็ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
book value เนี่ยถึงร้อยกว่าบริษัท
อืม
ก็แปลว่าราคาทุกอย่างปัจจัยทุกอย่างจะดีเหมือนเดิมสิ่งที่แตกต่างไปคือราคาต่ำกว่าที่ book value ลงไปได้อย่างไรนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องฝาก
ค่ะ ติดตาม
ด้วยว่าติดตามอย่างใกล้ชิดและใช้ความรอบคอบในการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งผมคิดว่าบริษัทของเราเนี่ยดี
อืม
ตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยมั่นคงเศรษฐกิจเราก็แข็งแกร่ง
ค่ะ
นั้นเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างกลับมาเข้าที่เดิมเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกก็คงหันมาลงทุน
อืม ค่ะ
นะครับและมาลงทุนประเทศก็ต้องเลือกประเทศที่มีความมั่นคงบริษัทที่ดี
อืม อย่างประเทศเราเป็นต้น
เรามั่นใจอย่างประเทศไทยเป็นต้นเรามั่นใจว่าจะกลับมาลงทุนที่ประเทศไทยเราแน่นอน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เองสัญญาณที่เงินลงทุนต่างชาติเขาไหลออกไปเขาจะไหลกลับเข้ามานี่ เราจะประเมินได้ไหมคะว่าสักเมื่อไหร่หรือว่า
ผมมั่นใจว่าไหลกลับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
อืม
เงินทุนทั้งหลายที่อยู่ในยุโรปและอเมริกานี่นะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องกระจายความเสี่ยง เมื่อตอนนี้เขากลับไปเพราะไปลงทุนเรียบร้อยแล้วเขาก็ถือครองมากๆเขาก็ คงไม่อยากทำอย่างนั้น
ค่ะ
หลักการเบื้องต้นแค่หลักการของกระจายความเสี่ยงเนี่ยเขาคงต้องเอาเงินไปลงทุนที่อื่นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
สำคัญไปลงที่ไหนก็ลงในประเทศที่น่าสนใจ
อืม
ตลาดหุ้นที่น่าสนใจ
ค่ะ
เรามั่นใจตลาดหุ้นไทยเราดีไม่แพ้ใครในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าจะกลับขึ้นมาลงทุนในประเทศไทยแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
พื้นฐานเศรษฐกิจเราก็จะแข็งแกร่ง
อืม
นะครับธุรกิจเราหลากหลายอุตสาหกรรมมาก
ค่ะ
นะครับมีทั้งบริการมีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้ง การขนส่งมีทั้งทรัพยากรมีทั้งปิโตรเคมีมีหมากหลากหลาย
อืม
และนักลงทุนของเราในประเทศไทยเราเนี่ยมีความหลากหลายมาก
ค่ะ
มีนักลงทุนสถาบัน สัดส่วนนักลงทุนต่างประเทศ
อืม
มีความสมดุลนักลงทุนในประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มีทั้งสภาพคล่องและมีทั้งการลงทุนที่ดี
อืม อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีมาตรการอะไรออกมาควบคุมกองทุนพยุงหุ้นที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะจะตั้งหรือเปล่า
และ ยังไม่จำเป็นเลยครับ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเลยครับเพราะว่ากองทุนของเราเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมามากเลยครับตอนนี้
ค่ะ
เราไม่ต้องมีพยุงอะไรครับเพราะว่าเรามีกองทุนมากมายดูแลอยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะว่ากองทุนรวมของเราเนี่ยเราได้ส่งเสริมให้เกิดขึ้นหลากหลายประเภทมากนะครับเช่นกองทุนรวมในหุ้นสามัญ กองทุนหุ้นผสมบอนด์
อืม
กองทุนระยะยาวนะครับล่าสุดเรากำลังส่งเสริมให้เกิดกองทุนรวม เรียกว่าหลังเกษียณอายุ
ค่ะ
Post Retirement Fund ซึ่งเราส่งเสริมให้เกิดแล้วตอนนี้ก็เริ่มเกิดแล้วมีอยู่
อืม
สามสี่ รายแล้วนะครับ
อืม
สามสี่ กองทุนแล้วคืออะไรก็คือกองทุนที่นำเงินของผู้ที่มีเงินก้อนเช่นคนเกษียณแล้วมีเงินก้อนก้อนหนึ่งออกมา
ค่ะ อืม
ก็ลงทุนไว้แล้วก็ได้รับเงินเป็นค่าตอบแทน กลับเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสตามที่เราการตามที่ระบุไว้
อืม ค่ะ
ใช้ระหว่างเกษียณไปจะระบุกี่ปีก็แล้วแต่ไปตกลงกับกองทุนนั้นไปไปไปเลือกเอากองทุนที่ตัวเองพอใจ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยทำให้กองทุนรวมเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่เกษียณมี กระแสเงิน
ค่ะ
ดำเนินชีวิตได้ตลอดไป
อืม ค่ะ
ในระหว่างเกษียณแล้วและนี่แหละครับเป็นฐานลงทุนที่สำคัญนั้นจะเห็นว่าไม่ต้องสร้างกองทุนอะไรพิเศษนะครับกองทุนเราถูกสร้างขึ้นมาหลากหลายแบบหมดแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าฟังท่านเลขาพูดแบบนี้เอง ภาพรวมตลาดหุ้นของเราในปีนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างสดใส แต่ว่าคุณผู้ชมเองอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตลาดหุ้นที่สดใสแต่ทำไมโบรกเกอร์หลาย ๆ ที่เขาเตรียมปรับเป้าดัชนีในปีนี้ลง เพราะว่าเขาเห็นสัญญาณอะไรที่ผิดปกติ หรือว่าเขาเป็นการปรับเพื่อรับกับสถานการณ์คะ
คือ คืออย่างนี้นะครับต้องเรียนว่าเรื่องดัชนี ที่กำลังพูดถึงนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับสถานการณ์พัฒนาไปก็ปรับไปแต่ก่อนก็ปรับขึ้นมามากมายตอนนี้พอสถานการณ์อีกแบบหนึ่งก็ปรับลงมานะเมื่อสถานการณ์มันชัดเจนขึ้นก็ปรับขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ให้นักลงทุนเนี่ยใช้ความรอบคอบ
อืม
ระมัดระวัง ศึกษาข้อมูลที่หลากหลาย
ค่ะ
นะครับบริหารกระจายความเสี่ยงให้ดี นะครับและเลือกลงทุนโดยอาศัยพื้นฐาน
อืม
การลงทุนหมายถึงอะไรหมายถึงการที่ท่านไปลงทุน
ค่ะ
ถือหุ้น หรือเรียกว่าไปร่วมทุนกิจการเขา
อืม
การลงทุนซื้อหุ้นแปลว่าไป ลงทุน
ค่ะ
ในกิจการคนอื่นที่ท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำ
อืม
โดยตั้งแต่ว่ามีส่วนร่วมในกิจการเขานะครับถือหุ้นหวังได้เงินปันผลได้เงิน ต้น เมื่อขายกำไรออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นคือการไปร่วม ถือหุ้นหรือลงทุนในกิจการคนอื่นท่านก็เลือกให้ดีครับท่านอยากลงทุนไหมกิจการเหล่านั้น
ค่ะ <chuckles>
แล้วมันดีระยะยาวไหมแข็งแรงไหมอุตสาหกรรมนี่ดีไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถทำกำไรได้ดีไหมถ้าดีพอท่านก็ลงทุนและถ้าราคาเหมาะสมก็คุ้มลงทุนเวลานั้น
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าราคายังรู้สึกไม่เหมาะสมแพงไปก็อย่าเพิ่งซื้อแต่เมื่อราคามันถูกก็กรุณาซื้อก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะครอบคลุมค่ะ ได้รับฟังคำยืนยันนะคะว่าในปีนี้เองนั้นตลาดหุ้นไทยของเรายังสดใสอยู่ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากฟากฝั่งของปัญหาต่างประเทศค่ะ ซึ่งนักลงทุนนะคะก็ใช้จังหวะนี้ในการซื้อหุ้นที่ราคาถูกแต่ว่าต้องศึกษาว่าปัจจัยหุ้นเนี่ยต้องมีพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีบริษัทจดทะเบียนหรือว่ามีกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขามากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ